สวัสดีครับ เที่ยวตามใจลูกเมีย อี พี นี้ พ่อกรจะขอพาย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งปีนั้นเนี่ยพ่อกรได้พาแม่มายและน้องดีเจไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ และ อี พี นี้เราอยู่กันที่เมืองคาวากุจิโกะจะพาไปกินเนื้อย่างโกเบ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะพามากินเนื้อย่างโกเบนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ตอนนี้เราจะมากินเนื้อโกเบกัน
เนื้อโกเบ
มันมีหลายเมนูเลยนะ อ่า นี่เป็นเมนูนะคะ นี่ก็เป็นเมนูนะคะ เมื่อกี้เราเลือกไปหลายๆอย่างเลย นี่น้ำมาแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นชา อันนี้เป็นน้ำองุ่นนะคะ หิว ในเมื่อกี้บอกว่าไม่หิว
แต่นี่คือปลาย่างนะครับ
อันนี้มันเป็นเราเลือกได้นะคะว่าจะเอาแบบคลุกซอสหรือว่าคลุกเกลือ
อืม
และที่สำคัญคือชอบตรงไหนรู้ไหม
โอ้ ตรงไหน
กินแล้วหัวไม่เหม็นแน่นอน ไม่เหมือนที่เกาหลี
ใช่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 
เอาแบบสุกๆเลยไหม หรือว่ามีเดียม
ไม่รู้
เอาแบบสุก
อันนี้ให้น้องดีเจประเดิมก่อนนะคะ
ๆข้าเป็นนักชิมอาหารชื่อดัง ไหนชิมดูดิ
โอเค
อืมรสชาตินุ่มนวลชาติเนื้อขมๆนิดนึงแต่เนื้ออ้ามัวที่อเมริกา สุดยอด กินกับราเมงญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
โอเค ถึงเวลาที่เราจะกินเองแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยสุดๆ เนื้อนุ่มมาก แทบจะละลายในปากเลย
พนักงานร้านนี้เป็นคนแรกเลยที่รู้สึกว่าพูดภาษาอังกฤษสื่อสารได้เข้าใจ
ตรงเนี้ย ย่านนี้มันเป็นย่านที่แบบว่าชาวต่างชาติเยอะ
สำคัญก็คือว่าดูเป็นคนรุ่นใหม่
อ่า
หน้าตาแบบหน้าตาดูดีเลยแหละ
อืม
สวยเลยไม่กล้าถ่ายเมื่อกี้เกรงใจเขา นะครับ
อืม
ตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ